ไว้เรื่อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
จักสิแชตหาไผบ่รู้
เออ
แม่เฒ่าก็หาก็แชตบอกแม่แม่อีมินตอนหกโมงเช้ากับติ่ง
มาเหมือนมีหัวแบบมาเห็นโพสต์มื้อเช้านี่ เห็นโพสต์มื้อเช้านี่แหละ
จังพอเอหายไอ้พี่เซนน้องน้ำนี่สิลบออกจากเพื่อนน่ะเด้อว่าซั่นเวลามีหยังบ่มีบอกกันนี่ว่า
พาแม่ใหญ่เขียวมาสอนมากับแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย
มีแต่ลูกแต่หลานพี่น้องเอ้ยงานเฮาก็สิเข้ามางานหลานก็มาอีก
มันหลดเนาะจู่โจมใส่กันเลยคันว่าพื้นบ่บ่มีงานยังว่ามาแบบมาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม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 ได้แบบนั้น
ยามมื้อแลงก็มาอยู่
ซ้ำๆมันซ้ำๆมาฮอดน่ะมา
อืม อันนี้ผัดเนาะแบบมันมันพร้อมกันเลยเนาะประจบกันเลยนี่ซ้ำบ่น้ำนี่กระดูกพอมะราวนี่ก็สิมาเดี๋ยวสิมามื้องานซ้ำบ่จัง
ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเลยยังบ่ฮู้ว่าสิเอาจั่งใด
นี่แหละ อืมเอาไปกับไผ
ไปกับหมอมอดอืมตอนแรกว่าสิให้อีแคทไปแต่มันเลยบ่มีถ้าสิให้หมอหลังไปเพิ่นมันก็สิใจมันบวชให้แม่เฒ่าคันซุมครอบครัวแม่เฒ่าสิไปก็งานของเราจักสิเฮ็ดแนวใด
ไม่ได้ให้หมอมอดไป
เออสงสารหลานก็สงสารจักสิเฮ็ดแนวใดมันก็ก็มีแต่ปลอบใจว่าอย่าน้อยใจละบ่าวละสาวเด้อว่ะ
อืม
อืมบอกหมอบอกโดยโดยมันเข้าใจแต่บ่เคยถิ้มเนาะก็คนลูกก็ไปนำกันเบิด
อืม
ไปส่งไปหาบถ้าแม่นงานเหลืออีกจักสองอาทิตย์แม่เฒ่าก็สิไปได้อยู่ อันนี้เพิ่นไปจ้อเข้ามาอีกสองสามมื้อนี่
ทอดหรือบ่ทอดเอง
มันแหละ มันแหละไปบ่ได้แล้วเนาะ
อืมอันนี้มาเสียประกันภัยไผก็ไผกระเป๋าดำๆเลย
อาติมบ่
อืมพี่น้องเขาเจ้าเด้
อืม
เมื่อยนั่งเลยมึนตีน
เฮาก็หาก็ออกมาแหละพี่น้อง มีแต่พ่อใหญ่พามเราออกมาก่อน
เพิ่นสิไปทางเพิ่นสิไปทางมือทางแดงทางดำบ่จัก
เออทางไหนทางลำบ่
มันมันอ้าย
มึนตีนก็มา
เฮ็ดกินอยู่เทิงบ่ว่า
เพิ่นก็กินหน้าไปโฮมซีเพิ่นได้ที่เออ
บ่เฒ่าเฮ็ดกินน่ะอยู่เทิงบ่นี่
อืม
เฮ็ดพี่ซัง
เออก็สิโทรติ้งใหม่พอมาสิเขาเด้
ชายแดกกูอยู่ไสคือบ่เห็น
อยู่ครัวอยู่ไหนยังไม่อยู่ครัว
เออหักออกมาแล้วมั้งโอ้ยขาไปไปไปเป็นคนเนาะขามาไปได้แต่กระดูกมา
อืม
กระดูกนี่ก็มาบ่ได้หลายบ่แม่เฒ่าอืม จักเดือนละไปนี่ โอ้เลี้ยงงัวแล้ววะ
จักแบบว่ามันอยู่ในฟาร์มฟาร์มของงัวเนาะแต่ว่าก็ มันสิมีขึ้นข้าวโพดข้าวหยังหั้นนะไปจ้างก็แม่นไปหั้นเด้
โอ้โอ้
อืม นั่น
มีแต่เอื้อยน้องนั่นแหละแล่นช่วยกันมีหยังก็บอกกันใช้กัน เอื้อยน้องน่ะใช้ได้เบิดซุคนอยู่ดอก
เพราะว่า เพราะว่าเหลือแต่ไอ้น้ำเนาะมันก็ลูกกายลงหน่อย
อืม
สงสารแต่เอื้อยนั่นแหละ
นั่นเด้น่ะนั่งอยู่ แม่ใหญ่เขียว
นั่งเลย
แม่ใหญ่เขียวถามแล้วนั่งเว้ากันอยู่ฮะ
อืมตามน้องสาวแล้วเฮ้ย
อืม ไปสู่เราตั้งแต่เช้าพู้น
ไปฟังแล้วว่า ไปได้แหละเตี้ย
ขาเบา
หรือว่าเปลี่ยนข้างงี้
อืมเปลี่ยนอยู่ต้องเปลี่ยน ไปเหยียบทางใดวะ
คนนี้ห้องน้ำนะคุณนะผู้ผู้ผู้ เปิดลงถอดนี่บ่ถอดโอ้สิเอาน้ำโซลาร์เซลล์คนนี้บ่มันหลายแล้วไปจับขาคนนี้
บ่ได้บ่ได้กินทานแน่เนาะ เห็นยายเขียวถือข้าวมา
อืม โอ้ย
<laughs> ยังบ่ได้ขึ้นเทิงพี่น้อง อาจสิขึ้นไปฟังอั่นแม่ใหญ่เขียวกับอั่นแม่บ่าวดาวเพิ่นเว้ากัน อืม
มาทางสิเปลี่ยนค่าใหม่ ค่าภาพมันเปลี่ยนค่าใหม่
น้ำเย็นมาซ่อนกับพริกเดี๋ยวเขาใส่น้ำแข็ง
เปิดเปิดไปเดียวนะ
อันน่ะเอื้อยดิ
เห็ดเนาะเว้ย
เองบ่ นั่งเองบ่นี่
นางเอง
อืมนั่งเอง
ทีมงานมากระเล่าไขมัน
น่า ถ่ายนั่งกับว่า ยังเกาะปืนปืนวางผล
ปลูกพืชวางคน ขอให้คนดกดกชุดท้าย ชุดท้ายขอให้ดกดก บ่ได้ค่อยหน่อยๆได้
มากินทาน
อุ๊ย อ่อน
มันเดถอยไปรอบนี้
ขึ้นมาได้ก็อยู่อยู่ใต้
เอาฝากไปปูมันมาเงิน ผักลืมคิดเมื่อคืนเนี่ยก็เลยบ่ได้เตรียมอิหยัง เป็นส่วนเดียวเออ
ถ้าได้อยู่ครัวพู้นบ่
ผักปรึกษาแต่เรื่อง จัดการเรื่องศพเมื่อคืนนี่นะแต่บ่ได้ว่าเรื่องอาหารการกิน
อยู่ไส
บ่แม่นอ้ายมันขีดบ่ทัน
คนไลน์มาไลน์มา
มันขีดบ่ทันเมื่อคืน
มันหอดบ่ได้กินหยังซ้ำนะ
<laughs>
มันคิดกลุ่มกลุ่มมาแล้วก็บ่ได้คิดอิหยังเลย เขาสิกวนซาปูนซะประเดี๋ยวนี้
บ่จักแนวเว้าเด้อพี่น้อง
ยังอันยังขาอันเต้าอ้ายเฮาสิลงกวนอยู่ลุ่มพุ่นแหละ
พอได้ พอได้แต่พอได้แต่ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุบ่จักแนวเว้าพอได้แต่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้อง <laughs>
เออ
ฉันจนได้ยินแต่แม่ซ้ายว่ามื้อเช้านี้ ประกาศว่าเออว่าสิไปเออสิไปอั่นเสียประกันภัย แล้วก็คิดกันไปเออก็คิดเรียบว่า แม่สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่า ของบ่ได้คิดเฮิงเลยว่า งององอ
สามคนบ่สู้ เออสาม ก็ได้ลูกได้เมีย
ซุ ซอยเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ปลานะ
ที่แม่นแล้วว่าเฮาอันเขาอันเอาหนังออกแล้วเฮาก็ขึ้นมา
สุย
หือ
อีกมือหนึ่งของมึง
ว่า
ลงก็ห้างยาก
โอ้ย ตาอีตนล่ะพี่น้อง ทั้งลุ่มก็สิคั่วปลาพี่น้องปลานิลบ่เฒ่าอืม
นั่น
ของปันไหน โลเท่าไดเจ๊
อยู่ในบ่อนได้บัดนี้
เอาอยู่ของยังบ่ฮู้ว่าสิเอาจากโล
ไม่ใช่บ่อนเปิดได้นะคะเขาจ้างเปิดได้ให้
เฮ้ยแม่นบ่เออเองว่าตัวนั้นแหละเฮ้ย ไปโลดเฮ้ยโตปลูกให้ลูกแก่เองให้ลูกอ่อน
เอออ้าวมันเอาเอาลงบ่เปิดนี่
เฮ้ยเปิดแล้ว
มีแต่ญาติพี่น้องอะไรพี่น้องเอ้ยแล้วกันคนในบ้านเขาเจ้ามา
เมื่อแม่จะไปหากระสอบให้เฒ่านี่ลูก
อยู่อบอุ่นเนาะผู้ถือเครื่องมากินมาทานก็มีพี่น้อง
เอาเฮ้ยสอบแน่นี่ก็มีคือว่าเรื่องใดเบิ่ง
ผู้ถือ ถือเครื่องมากินมาทานก็มี
มือหนังหันมือหนัง
ตอนเที่ยงก็โทรมามาแต่เฮ็ดเรียกร่วมน้ำหมูก็โทรไปห ลูกปากซองเขาอยู่ปากซอง มาแล้วเขาก็เอาให้เว้านำ เขาก็ถาม ได้เฮ็ดงานอยู่บ่เออสิเฮ็ดเครื่องมือ จ้ะ เฮ็ดงานยังเก็บกระปอกแกกๆนี่แหละนะ เออธรรมดา
ตาอ้วนนั่นแหละอยู่บ้านนี่ก็ได้
คันคนอยู่หลายนางก็สิ
จะนอนรับอยู่บ่เขาก็รับก็นอนละตื่นอยู่เขาก็
มีสติแหน่ มื้อเช้านี้เรามาบ่ได้มีไผนางก็นั่งไห้อยู่จนน้ำตารั่วรั่วอยู่
หูเมื่อก็บ่รับเราก็ว่า จะกินยาอยู่บ่ กินอยู่
ไอ้ตัวนั้นเนาะ
อืมเป็นตาสงสาร
ค่ำมาโทรมาพ่อไปอะไรใหม่ได้
เวลาอั่น
ค่ำนะโทรมา
อยู่หลายหลายคนนี่นางใจแข็ง
เจ้าทนีแล้วว่าซะ
นางก็มีสติ
เห็นกันทนีแหละเพิ่นว่า เขาก็แค่ พวกหลานเขาไปนอนอยู่ไหน
เพราะชนะบอก
เฮาก็ห่วยบ่ได้แล้วว่าบ่ได้เอ้ยพินเด้เอ้ยพินอยู่ไสถามเพิ่น
ไผผมยาวอะสู
เอ้ยพินกันเพิ่นเด้เอ้ยพินแล้วอยู่งัวแล้วเขามาหาข่อยไว้
โต๊ะอะ
บ่ฮู้บ่เคยเห็น
โทรกับเขาให้
ใส่แว่นหั้นนะ
อืม
เขาหารถให้เจ้ามาว่ะ
ข้อยนี่ยังซูมเอานะ
เขาก็ว่าเขาเอ้ยพินก็โทรรถแล้วเขาขึ้นมาส่งคนแล้วเขาลงไปเขาบ่ขึ้นมาอีก
ซูมแบบว่า ไผ
เขามันแน่มันบ่ได้คนหลายก็เลยยาเขาว่าที่สองคนแล้วก็คือว่าที่สองเขาจะขึ้นมา
นี่มึงมาเบิ่งในกล้องกูนี่
เราบ่เคยเห็น
เขาว่า
<laughs> โผล่มาทางใดอะนะ
อยู่แล้วเนาะนอน
มาให้กูหัวอีกเนาะ
เพิ่นเคยเว้านั่นนะเฮ้ยชุมเฮาบ่เชื่อเพิ่นแล้วเว้าหยอกเนาะ
ตายแล้วบ่เห็นกระดอกว่านี่จะไปยังโอ้เขาสิฆ่าข่อยแล้ว
เออเราเป็นในจิตในใจเราแห้ง
เพิ่นว่า
เขาสิฆ่าข่อยแล้วอาจารย์ข่อยมาถึงหมองแล้ว
สมารู้จักบ่
มาถึงหมองตายแล้วว่า
สอนมาก็จะเกี่ยว
อืม
มาสิเว้ากับเฮานะลูกก็บ่ได้ยินต้องเว้าคุยกับเฮา
อืม
เฮาก็โอ้ยเฮาก็เฮาก็ปากจักเป็นได้จักแล้ว
อืม
มามาลูกแล้วมาลูกเดียวลูกแล้วมาตายบ้านเฮาลูกเด้อว่ะ
อืม
เฮาก็ว่าแล้วเออมาตายอยู่เฮือนเฮาพี่แล้วว่ะ
ก็บ่ได้สอบสอบว่าไผ
ฟังยามใดมันก็จุกคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มันมีเขาสิฆ่าข่อยแล้วนี่นะ
แล้วเมื่อคืนนี้เราอั่น
แม่มันกุ้มแล้ว
อืมมันมีแนวเนาะ
แบบ
แนวกุ้มจักแหละ
วางหาเนาะเฒ่า
อืม
วางหาเพิ่นนั้นเมียเมียเทวดาเนาะ
เมื่อคืนนี้คันแม่นเราถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนที่แบบว่า
เจ้าเฮาจะบวชจังว่าบ่อยากเชื่อยันแล้วว่าลิ้น เมียเพิ่นน่ะอยู่เทวเมียเทวดาเมียเพิ่นน่ะ
ตอนที่เขาเจ้าผู้คนที่อยู่นำกันหั้นเดะ
เล่า
เขาโทรมาแล้วเขาไห้
เล่าเห็นอยู่แล้วในใจเราจะรู้แล้ว
คนที่ตายสิบสองโมงที่ว่าจะมาหิวนอนย้อนเพิ่นมาแล้วพัด
เสียงไห้สะอึกสะอื้น คันแม่นถ่ายคลิปตอนนั้นอื้อ
บ่ตาย
คนเบิ่งแฮ่งก็สิ
โอ้จะ
คนเบิ่งแฮ่งก็สิดิ่ง
นั่นแหละจังว่า
ว่าอะไรกันเนาะ ถามหาเออพินเออพินอยู่ไสบอกหาข่อยข่อยจะคุยกับเล่าข่อย
เขาสิมาเอาแล้วว่าสิบสองโมงเลยว่า
ข่อยจะเว้ากับเล่าอ่ะข่อยจะให้เล่าหารถ
ผู้ที่อยู่นำน่ะ ทั้งไห้ทั้งร้องจนบ่มีสติ
รถข่อยมีรถเมื่อแล้วรถข่อยบ่มีรถว่าบ่มีข่อยจะคุยเองข่อยดอกบอกว่าเออพินนะเฮาก็ว่าเฮาก็คุยกับเขา
หมาน่ะก็เห่าตั้งแต่มื้อคืน
คุยกับเออพินแล้วโทรรถแล้วรถเขามาส่งคนแล้วเขาลบลงเมื่อ
จนเดี๋ยวนี้มันยังบ่ได้หยุดเห่า
เออเบิ่งเด้อเขาว่าเขานอนเขาว่าเมื่อคืน เขาเมื่อยเห็นงานแล้วเขานอน บักบินล่ะว่าเราว่าโอ๊ยมันมัดมันฮ้อนแล้วว่า เออเราไปห้องน้ำ
ไปห้องน้ำไปเฮิงแล้วเขาไปตาม
เถิงเติบแล้วเขาก็ไป
เขาสงสัย
มาตามเบิ่ง
ตามเบิ่งใจขาดแล้ว
ตามมึงตายแล้วผมพ่อแล้ว
ถ้าแม่นไปทันก็ยังไข่เนาะ
ยังอุ่นอยู่
เขาก็ปั๊มหัวใจกับบ่นั่น
เขาไปปั๊มหัวใจอยู่โรงหมออันโรงพยาบาลเป็นเท่าไรเถื่อ
หมอผู้ เขาก็โทรมาถามปล่อยแล้วไปแล้วบ่เขาว่า
หัวใจมันเต้นขึ้นมาอยู่
อืม
เต้นคืนอยู่
แต่ว่าสมองตายแล้ว
สมองมันตาย
โอ้ยมันมีแนวเลย
สมองตายแล้วเขาว่า
เต้นแล้วเขาใส่เครื่องช่วยหายใจเห็นดิ
ปล่อยให้เราไปแล้วบ่เขาว่า ปล่อยแล้วไปโลดอย่ามันลำบากเราเท่านั้นเนาะแล้วเราก็จะตายเลย ปล่อยแล้วไปแล้วแหละว่ะ อืมเขาพินนั่นแหละ
โทรมาก็ทั้งไห้ทั้งห้อง
เขาเหาะเท่าไหายแล้วเขาก็ได้
เขาก็บ่ได้นอนดอกเมื่อคืนนี่นะ
ว่าเทิงย่านเทิงผีจังเนาะสารพัด
ห้องน้ำห้องเดียวคือว่าได้เนาะ
ผู้บินแห่งกะข้างและอยู่นำกันนอนนำกัน
มันบ่ญาตินอนมอง นอนมองเดียวแล้วมองตายนำกันแล้ว
มันจำเป็นนะ
บ่ยาก
อ่า
เออเขาเป็นคือกัน
บ่ยาก
เอาไปมาสิย่านกัน
ประสาทคือกันเขาว่าเอื้อเขาว่า
นั่นแล้วไปโรงหมอนะเอาอัน เอาระบ่าวไปอันหาหมอนะไปฮอดโรงหมอก็เป็นลม
มันนะโอ้ยคนประสาทคือกัน
เอื้อยว่ามานอนน้ำเอื้อยพี่บ่นอนนี่ก็ได้ดอกมันว่าให้นอนนำกันนั่นแหละบ่เป็นหยังดอกมันว่า แล้วก็มิดบัดนี้เขาก็ได้นอน อืมเรื่องหมอ
ฟังเลาเล่าพี่น้องบ่ได้เว้าหยังเลย
อืม
เอาเขาห้องเย็น
นั่ง
ใส่ยมใส่ยาเนี่ย
ฟังไปแล้วก็
นอกไป
ฟังไปแล้วก็ตำไปนำเลาจนบ่ได้เล่าอิหยังเลยเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้เว้าหยังซอยเลย
จื้อนะพ่อ
อืมบ่จื้อแล้ว
เราเรียกแต่โคราชนี่บ่
เอออยู่โคราชนี่แหละ
โอ้ย
มันจะเป็นบ้านนอก
พี่น้องเอ้ยแต่อีตน
คุยคุยกับเราน่ะก็
บ่น่าเกิดขึ้นเนาะพี่น้องจักสิเฮ็ดแนวใด
อยู่ในเมืองเอ้ยบ่บ้านนอก เป็นบ้านนอก
โอ้ย เบิดส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
แท้